สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาพบกันอีกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้จะเป็น Job of the Week สำหรับใครที่อยากไปรัฐแบบอากาศดีๆเลยนะคะ
ใช่
ก็เราจะพากันไปที่阿拉สก้านะคะ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับพี่มดแล้วก็
พี่โบค่ะ
<laughs> โอเค พี่โบตอนที่ไป work พี่โบได้ไป阿拉สก้าไหมได้ไปเที่ยวไหม
ไม่ได้ไป
อยากไป
อยากไปมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้เป็นแบบทำงานไป แล้วก็ได้เที่ยวไปด้วย
ใช
นะคะ
่
ก็รอดูที่นี่ได้ แล้วก็กระซิบก่อนว่าใครที่อยากจะทำงานแนวเสิร์ฟแนวร้านอาหารทำในครัว
ค่ะ มีหลายตำแหน่งด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ งานนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกคนได้นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่า
เป็นงานอะไร
งานอะไรก็จะเป็นงานนี้ งานอะไรพี่โบ
ใช่ เป็นงาน forty-nine นะคะอยู่ที่阿拉สกาเนาะอยู่ที่เมือง Anchorage นะคะเมืองนี้ก็คือจะเป็นแบบว่ามีแหล่งช้อปปิ้งไหมมีอยู่ใน
มี
downtown แหล่งช้อปปิ้งนะคะแล้วก็เป็นแบบเมืองธรรมชาติธรรมชาติอากาศดีๆ
<laughs> ใช่ อืม ใช่ค่ะเออก็เลยพามากับในธีมที่ว่าถ้า阿拉สก้าเนี่ยคือจุดหมาย
นะคะที่นี่
forty-nine ก็คือคำตอบนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวพาไปดู阿拉สก้าดีกว่า
ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ
เออแผนที่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าจริงๆแล้ว阿拉สก้าก็อยู่ติดกับแคนาดา
อ่ะ
ก็จะเป็นตอนบนๆขึ้นไปเลยนะคะแต่แผนที่แผนที่ก็ตัดมาตรงอยู่ข้างล่างนะคะ
อืม ค่ะ
อากาศแน่นอนอยู่แล้ว ช่วงซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์หนาวยังหนาวแบบมากๆอยู่ไหมอะพี่โบ
อากาศดี ก็ไม่ได้หนาวแต่ว่าแบบอากาศดีแล้วก็มีลมเย็น
อืม ใช่ค่ะ
อืมที่นี่
แล้วคราวเนี้ยเราไปลงเครื่องที่ไหนคะเนี่ย
เราไปลงเครื่องที่อ่า
ก็จะเป็นสนามบินของในแอนคอเรจเลยนะคะแล้วจริงๆแล้วมันก็ห่างจากเอ่อตัวร้านเนี่ยไม่ได้ไกล
ใช่ แอนคอเรจ ใช่ค่ะ ใช่
อืมนั่งรถก็จะประมาณสิบสอง
แป๊บเดียว
สิบสองนาทีถึง
อืม
แล้วคราวนี้ในเมือง Anchorage เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะว่ามันใหญ่ไหมหรือว่า
เป็นที่เนี่ยเนาะจะเป็นเมืองอ่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของ阿拉สกานะคะเอนคอเรจอันนี้เนาะ
อืม อือหือ ค่ะ
แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งมากมายก็คือแบบอ่ามีแหล่งช้อปปิ้งอยู่ใน downtown นะคะแล้วก็ที่นี่ก็คือจะมีเป็นแบบว่าอ่าสวนสาธารณะมีเป็นพิพิธภัณฑ์มีเป็นสวนสัตว์มีคือที่เที่ยวเยอะที่นี่นะคะที่เที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาติอืม
อือหือ ค่ะ ใช่แล้วดูแบบจาก background ข้างหลังเราก็ดูแบบสวยอ่ะเออมีมีทะเลสาบ
ใช่ เออ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นแบบมีเป็น
เมือง
fishing ด้วยเนาะคือเป็นอ่าเขาจะเรียกว่าเป็นจุดจับปลาแซลมอนนะคะเป็นชื่อว่าเซกเออชิปชิปคีกใช่ก็คือเป็นจุดจับปลาแซลมอนที่ดีที่สุดนะคะจุดชมปลาแซลมอนเนาะ
จุดที่ ใช่แล้ว ชิปครีก ใช่แล้ว เออเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกพี่พาไปแต่จุดดีกว่า
เออ
อ่าโอเคค่ะก็พามาดูบรรยากาศรอบๆว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบเมืองจ๋า
ค่ะ เออ
ไม่ได้ธรรมชาติจ๋าแต่ว่าถามว่าในเมือง
อืม
Anchorage เนี่ยเป็นเมืองใหญ่ไหมก็คือเมืองใหญ่นะคะมันจะเหมือนกับเป็นความลงตัวของทุกอย่างเนาะไป阿拉สก้าก็น่าจะเต็มอิ่มกับทุกสไตล์แล้วกันนะคะอ่าแล้วคราวนี้มันก็จะมีเป็น
เออเออ ใช่
นี่อุทยาน
แล้ว อืมอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นคีนายเนาะก็คือจะเป็นเหมือนว่าเป็นทานน้ำแข็งนะคะภูเป็นทานน้ำแข็งภูเขาชายฝั่งทะเลแล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยที่นี่
อือหือ ใช่แล้ว
นะคะ
ค่ะ แต่ว่าไปช่วง
อืม
summer หิมะก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
เออใช่
แต่ว่าก็ยังแบบสวยงามอยู่นะมีเป็น
อืม
take tour ไปได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็จะมีตรงไหนอีกอ่า
แล้วก็ที่นี่จะเป็นแบบว่าเป็น阿拉สก้าอ่า
อืม
Railroad เนาะก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรทางรถไฟที่ได้รับมรดกนะคะก็คือ
คือมันเหมือนกับสร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกเอ่อ
เออ ใช่ก็คือแบบว่าที่นี่ก็คือ
ทิวทัศน์สวย
เออแบบโด่งดังที่นู่นก็คือถ้าไปแล้วคือจะต้องไปที่นี่เหมือนกัน
อือหือ ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนี้เหมือนกับไม่ได้มารีวิวงานแล้วเนาะ
เออ
<laughs> มารีวิวที่เที่ยวนะคะ
แล้วคือที่เนี่ยมันแบบว่าเป็นแบบเป็นทัวร์ด้วยในช่วง summer นะคะก็คือแบบว่ามันจะมีในรถไฟอ่ะคือมันจะมีหน้าต่างเนาะแล้วก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่สามารถแบบชมวิวหรือแบบดูสัตว์ป่าได้เนาะแล้วก็ที่นี่ที่阿拉斯ก้าจะมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นทัวร์เรือคายักด้วย
อืม ใช่ค่ะ อืม โอ้โหชอบเลย
อืมใช่
แต่ว่าไม่มีแรงแรงพายนะ
ใช่
<laughs> พายเป็นวงกลมตลอด
<laughs>
<laughs> โอเค ต่อไปอ่ะถ้าหากว่าเข้าไปในเมืองเนาะ
เออโอเค
มันก็จะมีเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ของ Anchorage เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็จะบอกถึงประวัติความเป็นมาของเมือง หรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่เขาจะจัดแสดงในเรื่องของ art ด้วย พวกศิลปะต่างๆนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ใหญ่เหมือนกัน และนี่รูปบนตึ๊บตรงไหนเอ่ย นี่บนขวา
เออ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 
<laughs> ก็จะเป็นเนี่ยตรงคลองนี่แหละที่ว่าจะเป็น Sheep Creek นะคะ ที่เป็นจุดที่น้องปลาแซลมอนเนี่ยจะว่ายน้ำทวนขึ้นไปนะคะ
เออ ใช่ค่ะ
น้องปลาแซลมอน
อืม
เออแล้วตรงเนี้ยก็คือช่วง summer เขาก็จะเล่าให้ฟังอีกว่าเออเนี่ยช่วง summer มันก็มีสองสายพันธุ์ด้วยนะ มันมีสายพันธุ์แบบ
อืม
gold กับสายพันธุ์ silver เออมันจะว่ายไปช่วงไหนแต่ว่าตลอดทั้งเดือนตั้งแต่ประมาณเดือน July จนถึงเดือน September ค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่เราจะเจอพวกปลาแซลมอนเนี่ยได้ตลอดอะแล้วข้างล่างเป็นอะไรคะเนี่ยพี่โบ
ข้างล่างเขาจะเรียกว่าเป็นชูการ์ใช่ไหมอ่ะ <laughs> อ่านถูกไหมไม่รู้
เออใช่ นั่นน่ะสิเออ
เออเป็นชูการ์ State Park เนาะก็คือที่เนี่ยจะเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติของอ่าอเมอเมริกาใช่ที่แบบเป็นที่ตั้งแบบใหญ่มากแล้วก็เป็นที่ตั้งของแบบเราจะเห็นหมาป่าเราจะเห็นเป็นกวางมูสหมีหรือว่าเป็นแบบบีเวอร์หรือว่าจะเป็นแบบแมวป่าอะไรเงี้ยคือเราสามารถดูได้ที่นี่เลย
อเมริกาอืม ใหญ่ อืม อืม น้องบีเวอร์ ค่ะ อืมโอเคหมด
นะคะ อืม
part เที่ยวค่ะ
ใช่ <laughs> เรามาดูในส่วนของร้านกันเนาะ
<laughs> อ่า
อันนี้จะอยู่ที่เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยละกันเออ
อ่าใช่แต่จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีแก้วเบียร์ด้วยต้องบอกก่อนว่า forty-nine State อ่ะพี่พาไปร้าน
ใช่
forty-nine นะคะ forty-nine State จะเป็นร้านที่เน้นในเรื่องของการขายแอลกอฮอล์ด้วยเขามีชื่อเสียงมากนะคะดังนั้นเอ่อขอติงเอ่อขอนิดนึงแล้วกันก็คือน้องเนี่ยที่จะไปทำงานที่นี่นะคะจะต้องมีอายุมากกว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไป
ยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไปนะคะแล้วคราวนี้ไปดูบรรยากาศร้านก่อน
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศของร้านนะคะก็คือ
ใช่ค่ะ
มันมีเป็นแบบว่าเป็น rooftop ด้วยเนาะ
อือหือ
อืมที่เนี่ยร้านทั้งหมดมีมีทั้งหมดสามชั้น
มัน ใช่ค่ะ
อืม
สำหรับแขกเนี่ยถ้าหากว่าจะขึ้นไป rooftop เนี่ยก็คือจริงๆแล้วสามารถเขาเรียกใช้ลิฟต์ได้อ่า
ใช้ลิฟต์ได้ มีลิฟต์ด้วย
แต่สำหรับน้องอากระซิบก่อนว่าปี
ที่ไปทำงาน
สองพันยี่สิบ เนี่ยก็มีน้องไปทำงานกันมาเป็นสามสาวนะคะก็ตอนแรกก็จะมีน้องหนึ่งคนได้ทำเป็น food runner ก่อนค่ะแต่ food runner ถ้าหนูจะขึ้นไปเสิร์ฟชั้นชั้นบนสุดใช้ลิฟต์ไม่ได้นะคะหนูต้องเดินขึ้นไปแล้วก็จะต้องยกถาดหนักมากนะคะหนักมาก
อืม ใช่ แล้วเอ่อเดี๋ยวค่อยดูในส่วนของตัว
งาน
เออตัวตำแหน่งงานละกัน
ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นภายในร้านเนาะว่าเขามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเออใช่แล้วก็มี
ค่ะ แบบไหนมีของที่ระลึกด้วยอืม มี
ขวดขวดข้างหลังนั่นน่ะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะโอเค
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเมนูของที่ร้านนะคะ
อ่า ใช่ค่ะก็เนี่ยแหละเขาก็จะมีเป็นดินเนอร์กับ
อืม
lunch ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูของที่ร้านเนาะ
เหมือนกันเอาให้ดูเล่นๆนะคะเออว่าเขาไม่ได้ขายเฉพาะอาหารหลักหรือว่าจานจานหลักเท่านั้นมันก็จะมีเป็นแบบเออขนมด้วยเออแล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะที่นอกจากแอลกอฮอล์จะมีแต่ว่าในนี้ไม่มีรูปเลย
อืม มีเบเกอรี่ด้วยอืม แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่อาหารที่เลิศก็คือจะเป็นเบอร์เกอร์กับพิซซ่า
นะคะ พิซซ่า นะน้องบอกว่าเลิศมากนะคะ
อ่า
อ่ะ
อันนี้คือจะเป็นรูปน้องที่ไปปีนี้เนาะสามคนนี้
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ
นะคะก็เราจะรับในตำแหน่งก็คือจะมีเป็นเสิร์ฟมีเป็น greeter มีเป็น food runner นะคะสามตำแหน่งนี้ rate จะเท่ากันจะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่งเก้า นะคะส่วนถ้าเป็น prep cook จะอยู่ที่ สิบสาม เหรียญ
อือฮึ
แต่ถ้าเป็น dishwasher จะอยู่ที่ สิบเอ็ด เหรียญต่อชั่วโมงนะคะถ้าเป็น
ค่ะ
food อ่าอย่างน้องปีนี้ไปทำได้ไปทำในส่วนของ
ค่ะ
food runner ด้วยเนาะ
อือหือ
ในส่วนของ food runner น้องจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งจำเมนูจำโต๊ะเออว่าแบบลูกค้านั่งตรงไหนเราจะต้องไปเสิร์ฟเขานะคะและหลังจากนั้นก็คือยกไปเสิร์ฟอืม
ใช่ อืม อือหือ ใช่ค่ะแล้วมันก็ต้องมีการแบบว่าเอ่อคือพอเชฟเนี่ยเขาทำอาหารมาปุ๊บเราอาจจะต้องมีการแต่งจานเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วคือมันเหมือนกับต้องจำให้ได้ว่าเออจานเนี้ยมันต้องเสิร์ฟคู่กับอะไรแล้วมันจะต้องแต่งจานยังไงนะคะ
แต่งจานด้วยอืม เนาะแล้วก็มีน้องที่ได้ไปทำในส่วนของ prep cook อีกนะคะ
อือหือ
prep cook ก็จะทำเป็นพวกอ่าหั่นผักล้างผักเนาะแล้วก็เอาผักที่เราล้างหั่นเนี้ยค่ะไปใส่กล่องแล้วก็เขียนว่าใครเป็นคนทำทำเมื่อไหร่
อืม ใช่
แล้วก็มีการทอดปลา มีการทำซอสด้วยอันนี้คือก็จะเป็นแบบหน้าที่หลักๆเนาะของ
ค่ะ
ของ food runner แล้วก็ของ prep cook นะคะ
ใช่ค่ะส่วน dishwasher ก็ล้างจานเลยนะคะ
ใช่อืม
อืมแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะทำเป็นแนวแบบ food runner หรือว่าเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องเตรียมตัวนะคะเพราะว่าที่นี่ถาดแค่ถาดอย่างเดียวน้องก็เล่าให้ฟังว่ามันหนักมากๆแล้วนะแล้วพอเนี้ยพอหนูต้องเสิร์ฟเนี่ยเขาไม่ได้ให้เสิร์ฟแบบแค่แค่เหมือนกับถาดเดียวแล้วหนูยกอะค่ะมันจะต้องเอ่อเสิร์ฟสองสองมือเลยอะแล้วมันหนักนะคะแล้วคราวนี้คือร้านเนี่ยมันเป็นร้านดังของในเมืองนี้เลยซึ่ง
อืม เออ ใช่
เอ่อถ้าไปเที่ยวอ่ะเขาก็แนะนำว่าต้องไปที่ร้านนี้แต่สำหรับคน local เองเนี่ยเขาก็มาร้านนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะก็แขกจะเยอะมากๆเลยนะคะทุกเอ่อตลอดแล้วต้องพร้อมวิ่งพร้อมเดินนะคะสำหรับใครที่เป็น
ใช่ค่ะ
prep cook prep cook ก็คืออยู่ในครัวการที่อยู่ในครัวก็ต้องเตรียมผักก็อย่างที่พี่โบบอกไปว่ามันค่อนข้างที่จะทำในครัวแบบเอ่อค่อนข้างเยอะมันก็ต้องมีการยืนเยอะด้วยนะคะตรงนี้ก็จะยืนนาน
อืม แล้วที่นี่แบบได้มี
อืม
train งานไหมพี่มด
มีแต่ก็อารมณ์คนอเมริกันนะคะ train ไปก็ทำจริงไปเลยนะคะอาจจะตอบบอกไปอาจ
อืม
you ลองทำไปเลยแล้วก็ train ปุ๊บปุ๊บพูดพูดสอนสอนแล้วก็ได้ลองทำจริงเลยนะคะตรงนี้แล้วก็สวัสดิการพนักงานอืม
ใช่ค่ะ มีส่วนลดด้วย
ส่วนลดอะไรคะพี่โบ
ส่วนลดของกิน
ของกินยังไง
ส่วนลดของกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าในส่วนของแอลกอฮอล์ไม่ได้ลด
ค่ะ อือหือ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรดาเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ ก็จะก็จะเจอทั้งเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นคนอเมริกันนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าหากว่าไปได้ในปีที่แบบไม่ได้เจออะไรเหมือนปีสองพันยี่สิบอะค่ะ
เออเออ
ก็คิดว่าเพื่อน เจ วัน เนี่ยจากชาติอื่นเนี่ยก็จะเยอะเหมือนกันก็จะได้ใช้ภาษาแน่นอนนะคะสำหรับงานนี้
อ่าอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่น้องในปี สองพันยี่สิบ ได้ไปทำเนาะนะคะ
ค่ะ ใช่ก็จะมีเป็นแบบว่าเอ่อไปเดินป่านะคะ
ใช่
ไป hiking ด้วยไปอันนี้ก็ไปไปทำกิจกรรมในแบบ lake นะคะตรงนี้ก็เอ่ออย่างที่บอกไปว่าถ้าหากว่าจะเข้าเมืองจริงๆเราก็อยู่ในเมืองอยู่แล้วเนาะการสัญจรไปไหนมาไหนในเมือง Anchorage เนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกนะคะก็เพราะว่ามันมี
อืม
bus สัญจรอยู่ในนั้นอยู่แล้วเขาเสียกันประมาณเดือนละเท่าไหร่คะพี่โบ
หกสิบเหรียญอืม
ใช่หกสิบเหรียญค่ะก็เหมาไปทั้งเดือนเลยนะคะจะขึ้นกี่เที่ยวก็ได้
ใช่ อ่ะมาในส่วนของตัวบ้านนะคะก็คือบ้านไม่ได้มีไว้ให้นะคะแต่ว่าอ่าน้องปีนี้เขาหากันเองเนาะพี่มด่ก็จะเป็นในส่วนของอพาร์ตเมนต์นะคะราคาจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงหกร้อยเหรียญต่อเดือน
ใช ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ
เอ่อของปีเนี้ยน้องโชคดีมากคือน้องประทับใจมากๆเหมือนกันเป็นอีกอันหนึ่งที่น้องประทับใจก็คือเป็นบ้านของคุณป้าคนไทยนะคะโดยน้องเอ่อคือเขาต้อนรับน้องแบบดีทุกอย่างเลยนะได้ได้กินอาหารไทยเกือบทุกวันนะคะแล้วก็เหมือนกับพอมาถึงวันที่น้องบินมาถึงที่ที่阿拉สก้าเนี่ยเขาก็ได้มีการแบบเอาน้ำแพ็คเอาอาหารอะไรต่างๆมาเป็นแบบ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
welcome อืมค่อนข้างโอเคเลยนะคะแล้วน้องก็
อืม
ค่าเช่าเนี่ยก็ตกอยู่ที่สี่ร้อยเหรียญต่อเดือนก็จะประมาณนี้เอ้ยแล้วตอนที่น้องไปน้องต้องตรวจโควิดอะไรไหมคะเนี่ยพี่โบ
เออใช่ตรวจก็คืออย่างแบบว่ามีน้องก็ไปกันทั้งหมดสามคนคนหนึ่งตรวจไปจากไทยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ อือหือ
ก็สามารถเริ่มงานได้เลยอีกสองคนก็คือไปตรวจที่นู่นนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
อือหือ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าจะต้องรอผลประมาณ
สามวันเท่านั้นเองแล้วเขาส่งเข้ามาในอีเมลใช่ค่ะ
อืมสามถึงห้าวันประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเขาก็ส่งเข้ามาในอีเมลเลยทางร้านก็แค่รอให้น้องแบบ
อืม
อืมพอยูได้ผลไม่ติดนะอ่าก็
ไม่ติดนะอืม เริ่มงานได้
เริ่มงานได้เลยแล้วก็แจ้งผลไปกับทางเองนะคะ
ใช่ค่ะประมาณนี้
โอเค อ่าสำหรับวันนี้ค่อนข้างรวบรัด <laughs> เออมีใครอยากจะถามอะไรอ่ะถ้าไม่มีนะคะก็
ใช่ค่ะ
วีคหน้า
<laughs> จะเป็นงานอะไร
จะเป็น งานอะไรก็
เดี๋ยวติดตามอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ฝากช่องทางการติดติดต่อด้วยเนาะแล้วก็อีกช่องทางที่แบบว่าพวกพี่ก็จะพยายามเอาคลิปสำหรับการรีวิวงานเนี่ยไปใส่ไว้ก็จะเป็นทาง YouTube นะคะก็สามารถกด subscribe ได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกด follow American Learning ด้วยนะคะกับ
ใช่ค่ะ
ไอ จี American Learning นะคะก็สำหรับวันนี้พี่มดกับพี่โบนะคะ
<laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ